สาวๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนเนาะเรื่องความสวยความงามเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะจนกระทั่งอายุเข้าเลขสามเลขสี่ซึ่งฮอร์โมนต่างๆเราก็เปลี่ยนด้วยวัยก็เปลี่ยนปัญหาต่างๆตามมาเยอะสิวฝ้ากระผิวแห้งนะคะซึ่งพิมก็พยายามแบบสรรหาหลายสิ่งหลายอย่างเลยมาแก้ไขปัญหาจนกระทั่งล่าสุดพิมไปเจอตัวหนึ่งในร้านวัตสันค่ะซึ่งเป็นเซรั่มตัวนี้แหละที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะชื่อว่าอันนี้เลยค่ะตอนแรกตอนที่เห็นที่วัตสันน่ะก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเอ๊ะจะลองดีไม่ลองดีแต่ตามประสาคนรักสวยรักงามนะลองลองดีกว่าประมาณนี้ค่ะทำมาจากนะคะมีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันด้วยปราศจากน้ำหอมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกล้าลองซึ่งหลายคนที่สนใจเรื่องความสวยความงามนะถ้าถ้าได้ยินเรื่องเกลือหิมาลายันตัวนี้ทุกคนจะรู้ดีว่ามันอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายอย่างมากเลยที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวพรรณของเราอะนะคะไปลองซื้อมาใช้จากวัตสันนะคะได้สองอาทิตย์ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตตัวเองหรอกแต่ว่า work from home ลูกสาวก็ทักว่าทำไมหน้าใสขึ้นเราก็เหรอหรอเลยไปส่องกระจกเฮ้ยปรากฏว่าไอ้ตัวฝ้าค่ะฝ้าที่แบบขึ้นมาตอนท้องลูกคนที่สองเนี่ยมันจางไปจริงๆแล้วกระหลายตัวเนี่ยคือมันเหมือนเหมือนจางไปเยอะเลยอะค่ะก็เลยเนี่ยอยากมาแนะนำที่บอกว่าอยากมาแบ่งปันวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบอายุเลขสามเลขสี่อยากแก้ไขปัญหาผิวหน้าตัวเองอยากได้เซรั่มที่แบบว่าหาซื้อไม่ยากปราศจากน้ำหอมอะไรนะคะลองดูค่ะนิสิตเซรั่มที่มีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันลองดูนะคะเห็นบอกว่ามีขายออนไลน์ด้วยนะลองดูนะคะ